กราบสบายดีทุกคน หลังจากที่ว่าคลิปมื้อก่อนเนาะพี่น้องเฮ็ดคลิปอีแม่อุ้มหลาน เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะสิมาเฮ็ดคลิปแบบ เป็นคลิปที่ว่าทุกคนน่ะแบบอยากรู้เนาะ แล้วก็ให้ความสนใจถามไถ่ลัดมาหลายหลายกว่าหมู่เกี่ยวกับอ่าลัดนะกับสาวแปรเนาะทุกคนเห็นพี่น้องคอมเมนต์มาหลายหลายมื้อนี้ลัดสิมาเฮ็ดคลิปถามอีแม่เนาะทุกคนเพราะว่าเห็นทุกคนคอมเมนต์มาหลายเลยแบบทั้งคอมเมนต์ทั้งแชตแชตในเพจในเฟซ อันนั้นเอ้ยเฟซบุ๊กเนาะพี่น้องเห็นพี่น้องทุกคนคอมเมนต์มาหลายหลายมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดคลิปถามอีแม่ให้เนาะว่าเห็นทุกคนถามสาวรัดว่าสาวรัดถามแม่ให้แหน่ว่าค่าดองสาวลาวเท่าใดค่าดองสาวรัดเท่าใดกับสาวแปรเนาะเดี๋ยวเราสิไปถามอีแม่เนาะคลิปนี้บ่ได้อยู่กับรัดแต่รัดสิไปถามอีแม่เนาะแล้วอีแม่สิตอบจั่งใดอันนี้รัดก็บ่รู้คือกันเนาะค่าดองเนาะพี่น้องบ่ว่าอยู่ไสเนาะอยู่ทั่วประเทศลาวเรานี่รัฐคิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับฐานะเนาะพี่น้องฐาอ่าฐานะเราแบบ มีแหน่มันก็สิแบบหลายแหน่เนาะทุกคนเนาะถ้าฐานะปานกลางก็สิธรรมดา แต่แบบคนธรรมดาคืออย่างรัฐนี่ก็อันนี้เราก็คิดว่าคือสิบ่ได้แพงปานใดเนาะอันนี้ก็อยู่กับพ่อแม่เราบางทีก็อยู่กับผู้บ่าวผู้สาวเขาตกลงกันเองเดี๋ยวรัฐสิไปถามอีแม่แล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอ่าแต่งงานอยู่ลาวเราหรือว่าอยู่บ้านรัฐเนาะเพราะว่าบ่แม่นอยู่ลาวดอกอยู่ลาวเพราะว่าหลายพื้นที่มันอาจสิบ่คือกันเนาะเอาสิเว้าแต่เฉพาะบ้านรัฐเนาะบ้านอื่นรัฐบ่รู้ว่าทางอื่นมันก็สิบ่คือกันเนาะเพราะว่าหลายๆแขวงหลายๆเมืองบ่คือกันเด้ทุกคนเอาแต่เฉพาะบ้านรัฐเนาะเดี๋ยวรัฐสิไปถามอีแม่เนาะอีแม่ตอนนี้เราอยู่ที่เรือนน้องกรตอนไปเบิ่งคนน้อยเนาะพี่น้อง เนี่ยทุกคนเดี๋ยวก่อนสิไปเนาะรัฐถามอันนี้เอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องมันสิแซ่บอันเมื่อวานนี้รัฐหามาบักหลายหนึ่งแล้วบัดทีนี้แล้วบ่เคยกินเนาะเห็นเขาเจ้าว่าเอาไปแกงรัฐก็เลยไปเบิ่งใน YouTube เห็นเขาแกง แกงซื่อๆเนาะแต่ว่ารัฐอ่ะแกะแล้วแล้วแล้วมันคันมือคันแห้งๆอันนี้เขาเอิ้นลำอีหลอกต้มน้ำเนาะพี่น้องต้มน้ำแล้วรัฐเย็นน้ำแล้วรัฐก็เอาไปแกงแล้วบัดทีนี้แล้วมันเฮ็ดให้ลำอีหลอกน่ะเปื่อยเปื่อยแล้วก็เละแล้วมันมันมันบ่แซ่บหั้นนะมันบ่เป็นตอนรัฐคิดว่าน่าสิแบบแกะแล้วก็เอาไปแกงกินเลยได้บ่เนาะทุกคนคอมเมนต์มาได้เนาะมันหลายแรงเดะอยู่บ้านนี่นะเขาบ่เขาบ่เคยกินซ้ำกินแต่เฉพาะบ้านรัฐเรือนรัฐนี่แหละแล้วก็เรือนป้าเพิ่นอยู่ข้างๆเพิ่นน่ะเคยกินนอกนั้นไผก็ว่าบ่เคยกินขนาดรัฐยังเคยกินแต่ปีนี้เทื่อหนึ่งปีนี้แหละลองแกงลองเบิ่งอีแม่แกงใส่หน่อไม้ให้กินมันหวานแต่ว่าบ่รู้ว่ามันแกงแนวใดมันจั่งสิบ่คันนะคอมเมนต์มาได้เนาะทุกคนให้ความรู้เพราะว่าช่วงนี้น่ะเห็นพี่น้องถามว่าสาวรัฐเห็ดออกหลายบ่อยู่บ้านบ่มีเห็ดเนาะทุกคนเห็ดบ่ทันออกฝนตกก็จริงแต่ว่าบ่มีเห็ดมีแต่ลำอีหลอกกับหน่อไม้ก็เลยเราก็เลยหาแต่เฉพาะแนวที่มีเนาะแต่ว่าเห็ดมันคือสิออกช้ากว่าหมู่เขาเจ้ากินเบิดแล้วทางอื่นทางบ้านเรายังบ่เห็นจักดอกมีอู่นอนแล้วคนก็หลับแล้ว แหน่เอื้อยไปไสลอย ฮัลโหลตุ้ยพวก
นั่นเห็นไหลงัวมานี่
เออ เล่าเลย
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังถ่ายคลิปถ่ายเด็กน้อย เห็นพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าสลัดอันซื้อหมูมาให้หลานเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮาเองยังบ่ได้ไปตลาดย้านโควิด อยากได้หลายอย่างยังบ่กล้าไปซื้อ มันไปได้อยู่เฮาเขียนหนังสือขอไปนำเขาแต่ว่าเฮาน่ะบ่กล้าไป เพราะว่าโควิดระบาดเนาะพี่น้องเนาะไปก็
เน่านะคะ
เฮาใส่ผ้าปิดปากเฮ็ดหยังก็อย่างแต่บ่กล้าไปดีกว่านะ
บ้านแหลมจังยาก
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาถามแม่เนาะเฮ็ดแม่เห็นลูกเขยอัน เอฟ ซี ถามมาหลายหลายว่าอันลูกสาวเจ้าน่ะค่าดองเท่าใดสองสาวเดี๋ยวสิถามลูกสาวกกก่อนเนาะจั่งถามลูกสาวหล้า
บ่เอาแพงดอก บ่เอาดอกคะแนนเอาคะแนนเขาเอา
ฮะโอ้ มันก็เสียเบิดแล้วจ้ะ <laughs> ลูกสาวบิด
บ่เอาแพงปานใด
อืมบ่เอาคะแนนเขาเอาล่ะ
แนวเขาเอา
เอ้
เออก็บ่มีราคาเด้อทุกคน
ย
เสียงดังกันนะก็ลานตื่นเอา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 อีหลีดู
บ่จักแล้วเห็นเนาะ
อืมมันเป็นหยังคือบ่จักคะแม่
คันสิว่าหลายเพราะว่าขายลูกเออ
เออ
สิว่าเท่าใดแหล้ว
ขายลูกกินบ่เจ้าขอเว้าบ่ลดเลย
เขามีเงินแต่งทำไดก็เอาส่ำนั้นแหละคันบ่มีก็บ่เอา
ป้า
คะแนนได้นะลูกเคย
อย่าว่างัวเลย
แปรน่ะตาส่ำกำปั้นนี่อะ สัมภาษณ์อีแม่โดยตรงอีลอยยับไปทางหนึ่ง
บ่จักแม่คือว่าเราสัมภาษณ์กันเลย
มาแม่เอาลูกแล้วลูกอันสาวกกก่อนแม่สาวขาดองค่ะลูกขาวกกขาดองเท่าใดแม่
เห็นเลย ลองหาหมื่น
อี คืออยู่หาหมื่น
ลดลงแล้ว
หาหมื่นกับงัวจักตัว
อืม เอางัวสองตัว
งัวสองตัวงัวเป็นงัวตาย
อืม
งัวเป็นเบิดสอง
อืม
เนี่ยค่ะคาดแม่นว่าพี่น้องอันอยู่ฝั่งไทยเพิ่นอันเอางัวมาสิเอามาได้กันแม่นก็แม่นว่าได้ลูกเขยคนไทย
ก็มาซื้อเอาอยู่พี่แล้วเนี่ยมันง่ายเอาเงินมาให้
อืมเอาซื้อไอ้ที่
มันเอาบ่ได้เอางัวมาให้เด้ก็ยักเงินค่าดอก
เกี่ยวกันอีก
บ่แม่นว่าเอางัวนั่นกันอยู่ไทยแหละอยู่ไทยนะจูงขวบขวางมาบ่
เอางัวกะเอางัวนั่น โอ้ยพาเสียจูงของควงมาได้เนาะมีแต่เอาเงินแล้วมาซื้อเอาพี่
เขาปลูก เขาปลูกใส่เฮือ
ซื้อเอามาให้ซื้อมาซื้ออยู่พี่
เขาปลูกใส่เฮือมันก็ลอยมาแหละ
อืม
ผูกที่ห้าก็ลอยมาบ่แตกนักงานนะยันยันบาป
อืมปลูกใส่เฮือลอยมา
อืม
อ่ะลูกค้ากกมาเงินเท่าใดก็กับงัวสองตัว
หาหมื่น อืม
อืม
กับคำบาทหนึ่ง
เอาบาทหนึ่ง
อืม
ว้า อันนี้บอกอันนี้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 บอกจริงหรือบอกเด่น
อืม แต่บ่จัก
ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องอันนี้เป็นอันนี้อันนี้เขาเอิ้นว่าจำเขาเอิ้นว่าหยังวะ
ตั้งแต่คันเขาเจ้าว่า
เขาเอิ้นหยังก็แปล
อ่ะ
คันมีเงินแต่งเขาก็
เฮากะ
ยับขึ้นอีกคันเขาเจ้าบ่มีเขาก็ยับลงว่าบ่เห็นแบบว่าบ่เห็นว่าเขาเจ้าว่ามีหรือบ่มีบ่เห็นเขาเนาะ
พอ เอาตามความจริงกะ เอาตามความจริงกับแบบแบบ
<coughs>
ได้ตามมีบ่ เฮ้อส่ำสถานะ
อืม
สถานะบ่แม่นสถานะกับสถานะหมายถึงความโสด
อืมเขาเจ้ามีเขาเจ้าบ่มีอันนี้
บ่หยอกกาแฟ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราแบบตกลงกันเองเนาะพี่น้องว่าเรามีส่ำใดส่ำใดเพิ่นก็อีแม่เพิ่นก็เว้าตามแบบว่า
อืม
เรามีหรือบ่มีนั่นน่ะเนาะทุกคนเพราะว่าแต่
ตามเขาเจ้าเขาบ่เห็นเขา บางเทื่อว่าบ่มีก็สิให้มีมันก็บ่ได้เด้
แม่นอยู่ อันนี้เป็นคลิปสัมภาษณ์ซื่อๆแล้วพี่น้องแต่ว่าความจริงอะนะก็ไปถามอีพ่ออีกเทื่อหนึ่งนะเพราะว่าถามแต่อีแม่เนาะเดี๋ยวสิว่า
ถ้ามีผัวเราบ่ปาก
ถามอีพ่อคนละเรื่องคนละเรื่องเลยพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่เด้
อืม
<laughs> อีพ่อแนวหนึ่งอีแม่แนวหนึ่ง
คนละแนว อืม
เดี๋ยวสิถามลูกสาวหลาเนาะทุกคนลูกสาวหลาเอาเท่าใดแม่
อยู่น้ำกันให้คนละเรื่อง
เราสละเอาแสนหนึ่งกับคำสองบาท
คือสิแพงเรียกว่าแก้วว่าแหวนคนนั้น
มีคนเอาอยู่บ่
<laughs> บ่มีไผเอาดอกซะแม่ว่าคือสิได้โสดตลอดชีวิต
อืมมันไปเอากาก็ให้เขามาเอาซื่อๆ
ว้าให้เอา
อืมมันไปทาง
ตาย
ซื่อๆ
ไหนคือเบนหก
โลดบัดนี้
มันบ่เห็นรูปกล้องมันดับบ่เอางัวบ่ลูกสาวหลา
อืม เอากินสางก็ได้
กินช้าง
อืม
เฮาดิจะ
เพราะว่าบ้านเฮาบ่มีสาง
เฮาบ่ได้สิเอาหมาบ่แม่
อืมเอามาเอา
เราได้คันมา
หมาเขากินอยู่คุมื้อ
คันมาย่างใครอยู่
เฮ้ยตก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 แต่ว่าอันอยู่ลาวนะพี่น้องเวลากินดองนะเขาแบบว่า
อืม เอางัว
เวลามาขอน่ะต้องมีหมูผักสู้
อืมกับงัวตัวหนึ่ง
กับงัวตัวหนึงบ่
มื้อกินน่ะอืม
งัวน่ะงัวอะไร
มื้อกินน่ะมีงัวแต่ว่ามื้อมาขอน่ะมีงูหมูผักสู้
อืม แต่ป้าเอางัวให้ตัวหนึ่งงัว
เดี๋ยวพี่น้อง
แต่ว่า
งัวสองตัวงัวตัวหนึ่งกับงัวหยังก็
มันเป็นงัวตาย
งัวงัวคุณ
เราเราเราจะดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซีบ่
มีแต่แบบว่า
งัวคุณ
ได้เข้าใจเด้อมันซ้ำกัน
ก็งัวเป็นงัวตายแหละเฮ้ย
อิหยังก็แม่ มาล้านหนึ่ง
หนึ่ง
ขายคำปากล้านหนึ่งกับหมูตัวหนึ่ง
แล้วก็ อ๋อมีหมูตัวหนึ่ง
เอาง่ายๆคือฮีตบ้านเฮานะ
อืม
มาขอมื้อมาขอน่ะมีเงินไข
อืม
มีเงินล้าน
คำปากล้านหนึ่งล้านหนึ่งเป็นเงินบาทก็สี่พันบาทแล้ว
ล้านหนึ่ง
อืม
ก็หมูผักสู้ตัวหนึ่งหมูผักสู้ก็บ่แม่นหมูพันธุ์แต่เป็นหมูหมูลาดเฮา
อืมหมูตัวตัวหนึ่ง
หมูลาด
เนาะแม่เนาะ
อืมหมู
ธรรมดา แต่ว่า
หมูลาดธรรมดา
หมูดำเด้
หมูหลาดกับบัญชีน้อยบันไดเฮ้ย
หมูดำ
แล้วก็มื้อ
พอดีแบบอิ่มอิซ้ำอิ่มแบบเลี้ยงแขกมาขอนั่นแหละ
ทำห้าม อืมทำห้ามนี่แหละ
เออ
แล้วก็มื้อมื้อแต่ง
บ่แม่นสิก็รอดมาแล้วก็เอา
มื้อแต่งเด้อจ้ะ
มีแต่งกับงัวตัวหนึ่งกับงัวทุนตัวหนึ่งกับคำบาทหนึ่งกับเงิน
เอ
อากง
มื้อแต่งนะงัว
อส่วนมากสิส่ำนี้นะแม่เนาะ
คำทำนี่เขาเอางัวมาให้ตัวหนึ่งสามโมงสองโมงสามโมงมา
เออ
มื้อแต่งน่ะมีงัวสองตัว
มอบให้ อืม
เอามาให้
คันแต่บ่มีเขาก็บ่เอางัวเอาเงินเราก็ได้แต่เพิ่นบ่มีเอางัวตัวเดียวคันเขาบ่มีเขาก็บ่เอาเอาแต่เงิน
เออเอาเงินซื้อเอางัวก็ได้ เออ แต่ว่าเป็นแบบเป็นค่าดองยอดฮิตของบ้านเราก็คือแบบเงินห้าหมื่นกับคำบาทหนึ่งกับงัวสองตัวยอดฮิตเลยช่วง
อืม อืม
แม่นช่วงนี้
นี้นะ <laughs> ยอดฮิตก็หมายถึงว่าค่าดองไผก็สิอยู่ประมาณนี้
ฮักแต่ว่า
หากกระช่วงว่ากันผู้ใดเอาช่วงนี้สิบ่ได้กินดอกดองเอาซื่อๆ
เอาชื่อ
แม่น
เพราะว่ามันคาโควิดอยู่ <laughs> ทางไทยมาเอาตอนนี้น่ะมาเอาโลด <laughs> บ่ได้กินดอง
ให้น้องสาวหลาเว้าเด้อพี่น้อง
คือสิมีคือสิมาบ่ได้ดอก
ทันบ่ทันอีแม่อืออาอืออาอยู่คลิป
อืม
แบบถ้า
นี้มีสาระ
ฮักแต่ว่าคือแบบ
อืม
งานนี่คือแบบ
อ้าวโอ้ยมันก็ไปเอง
ฝ่ายหญิงนี่เป็นจัด ก็คือแบบจ่ายเองเนาะ
เออ
เงินแต่ว่าบ่มีอันฝ่ายชายอัน
ที่ต้อง
จ่ายให้มีแต่เอาเงินค่าดองแล้วก็งัวหมูมาให้แต่
มันจะได้ไง
อืม
ว่างานนี้
จัดไผจัดมัน
จัดไผจัดมัน
เวลาแห่เคยมาพุ่นแล้วก็แบบไปมาส่งเคยซื่อๆเนาะแห่เคยมาอันสูตรขวัญอยู่พี่
แม่น มีสูตร
อืม
แห่บัดสูตรขวัญแล้วแล้วก็เมือ
ควรอยู่พี่ บ่ได้มีหยัง
อืม
คันอยู่ไกลเด้ซะก็จับมัดไว้เนาะย้านเขาบ่มา
<laughs> กันอยู่ไกลก็แฮ่บ่ไกล
คันอยู่ไกลก็บ่ให้เมือ
อยู่ไกลบ่ให้เมือ
แม่น
คันอยู่ใกล้เขาก็มาส่งค่ำมาแล้วเขาก็มาส่ง
เอออยู่ไกลเขามาส่งเออ
หมู่เขาก็มาส่ง
อะไรมึงเอาเหรียญ
มาส่งแล้วก็อยู่เลยเนาะแม่เนาะ
อืมอยู่เลยวิทย์
อะไร
เออ
ลมแบบ
ตามคืนจังเมือ
เออมาบ้านนะ
อืม
เหยียบมัน
เออบัดเครื่อง
เฮาแล้วมาขึ้น
บัดที่บัด
เรียกไผแล้วมาขึ้นเฮือนย่า
บัดที่นี่แหละไผมาขึ้นเรือนย่าแล้วสิมีเครื่องสมมา
อืม
ตายแล้ว
พอวิทย์สามมื้อแล้วไผสิขึ้นเรือนย่าเนาะแม่เนาะแต่ว่าซุ
อืม
แม่น
มื้อนี้เขาบ่ได้วิทย์สามมื้อเขาเมือเลยโลดแล้วก็สิมีเครื่องสมมาซิ่นผืนแพรวาแล้วก็ผ้าห่ม
อร่อยอ้วกมาคนแน่
อืม
ถ้าเป็นของปู่ของย่าก็มีเสื้อกับอัน
หมอนเสีย
อืม
สาดกับหยังก็แม่หมอนบ่
อีเจมึงก็ขึ้น
หมอน
เออแล้ว
มา
ผ้าแพรชิ้น
ก็ซิ่นผืนแพรวาเนาะ
อืม
นั่นแหละซ้ำนี่แล้วทุกคน เดี๋ยวสิอันถามผู้ทั้งหลังเนาะทุกน้องปาพี่น้องว่ากระดองเท่าใดเนาะผู้ทั้งหลังแปะแปะตอบดูเด็กดูแม่น้องร้อยกระดองเท่าใดร้อย
ไปแม่แม่น้องลอย
กระดองเท่าใดแหวะตัวนะ บ่จักแล้วอีร้อยได้สิเอาเท่าใดจะตุด
บ่จักน้ำมันแล้วพี่จะได้ค่าดองอยู่บ่
อันต้องเอาให้ชัวร์ใด
ยังมั้ย น้องหาความสุข
ไปไทยดาวกล้าบ่ อืม
ปบเลยอีแม่นะ
นะทำให้พระจูนเลยไม่ได้เลย
ปบแล้วอีแม่นะ
บ่ได้สัมผัสผู้ใด
แต่ตูนน่ะบ่เอาแล้วเนาะแต่ตูนเนาะเขาได้มีไฟเอาเนาะ
เฒ่าเลยสิมีผู้เอาบ่เฒ่าจนหัวงอกหัวโคน
โอ้ยน่าสิบอกค่าดองอีร้อยอีขาวได้ซะ
สีขาวก็แล้วแต่แม่มันแหละ
เออแม่มันอยู่กรุงเทพพุ่นเนาะ
อืม
แต่ว่าอีร้อยเท่าใดอีร้อยยังบ่ฮู้
เฮ้ยสิฮู้หยังน้องเขายังน้อยสิมีผู้มักเด้
มันย้านบ่มีไผเอา
เอาแม่น
ก็ยังมีไผมัก
ยังบ่ยังบ่กล้ายังบ่ยังบ่ทันละเว้าเพราะว่าตอนนี้ยังอันนั้นอยู่ยังน้อยอยู่
ยังบ่กล้ายังบ่กล้า ยังยัง
เพอๆเนี่ยจังว่าลูกตัวสิแล่นเขาก็ไปสิฮู้เนาะ
ยังน้อยอยู่ แม่นความลาวอีกแต่เฮายังอยากแล่นนำหลังเขาได้มันจังบ่อยากจัดดอกงานดอง
แล่นน้ำลังเขาก็บ่ได้เงินพอดองพวกกีบ
แล่นรถแล่นรถ
ฮะ
ไปก่อนเขา
ไปก่อนเขา
เป็นหยัง
ไปก่อนจังได้มันบ่จักทางเมือบ้านเขาต้องแล่นนำหลังเขา
อยากไปน้ำลังเขาไปก่อนเขาโลด
เบิ่งเบิ่งอย่า เห็นยังมาเอาหนักนี่ไปยัง
ไป ไปก่อนประสาทไปทางใหม่มันสิผิดกันอีกแล้วบ่แม่นเทือนเขา
เอาไปกิน
มื้อนี้เฮ็ดคลิปเรื่องค่าดอง
ไปนอนอยู่เที่ยง
สบายดีทุกคน
บ่ทันได้กินบ่
สบายดีทุกคนคือมืดใช่ไหมพี่ล่ะ
เออบ่กล้ากดละ
ไปกดให้รู้ว่าแม่ก็ได้
เออแจ้งมานี่
ไหนเช้าเห็นไปอยู่เที่ยง
เมื่อกี้วันนี้ขาดองก็แล้วได้แม่มันก็บอกกิน
เออแล้วแต่อีแม่จบเนาะเพิ่นบ่ได้สิเอาผัวซะ
แม่ให้เอาผู้แล
มันอยากได้
แม่ให้เอาบ่แล้วเอื้อยก็ถามตรงกันเนาะแต่ว่าสาวร้อยน่ะพี่น้องปิสาวร้อยน่ะคือสิบ่ได้ผัวเนาะพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นว่ายังบ่ให้เอาเพิ่นว่าอันนี้เฮายังบ่ฮู้ว่าอีก
กดมันไหม นี่มันหนังดังกู
จักแม่นอายุจักปีเนาะจังสิได้ประมาณสามสิบพู้นเนาะ
ยังน้อยก็อยากเน่าแล้ว
สิบสี่ปีหนึ่ง
เฮาเฮาสัมภาษณ์ไว้ล่วงหน้าเด้
สิบสี่ อาก็ได้สิบสี่ปีเสียผัว
เนาะทุกคนเพราะว่า เฮา
อืม
พอทุกคนมันก็ต้องมีผู้บ่าวอยู่แล้วนะเขา
เนี่ย
แม่น
ใหญ่ไปนะเฮาก็เลยสัมภาษณ์ไว้ล่วงหน้า
คันนี้บดแดงก็ชาวชามเมินนี่คนนี้นี่
สามหมื่น
คนลูกสาวหลาใหญ่
โอ้ย
ยังยังโสดได้เลย
หัวจนงุ้มใส่กบเพิ่นดีใจแห่งเพิ่นเขิน
อย่าบอก
เหมือนเหมือนเกิน
เพิ่นเขินหน้าจนแดงเบิด
นี่ คันนี้เขาชาวชามเมิน
เอาแล้วนะ
ทำงวดละหนึ่ง
จากไฟสิรับตาวะ
แล้วตุ่นเราจักปีบ่แม่
ห่วย
มันก็ชี้ที่ปลาที่กัน
อยู่หอนหาสิบผุนละ
สี่สิบ โอ้ยเว้าโพดอีแม่ถ้าเราฮอดห้าสิบเท่าไหร่คะ
จักปี จักปี
สี่สิบสี่สิบบ่
มีที่กลัวนั่น
สี่สิบกว่านั่นหนึ่งเจ้าเท่าไหร่ใช่ไหม
สี่สิบเอ็ด
หาสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดพูเอาเจ้าห้าสิบไปเลยนี่
เอ๊ะเปล่า
สี่สิบห้าหนึ่ง
สี่สิบห้าอีแม่นะสี่หาเนาะอีแม่นะสตูนสี่ศูนย์ สเปซเลยสิบเก้าสาวขาว สิบ
สิบสอง
สามสิบสองสาวร้อยสิบสี่บ่เอ้ยสิบสามบ่สิบสาม
พอ พอเฒ่าเก้าสิบเจ็ดกูเจ็ดสิบเก้า
อืมเผาดีเนาะ
นี่งาม
เนี่ยล่ะพี่น้องเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หาหาทางหลังเนาะมีแต่ผู้สาวเบิดเนาะทุกคน
จับชีวิตเลย
สาวโสด
นะแต่ว่าอันนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะแม่เพิ่นว่าห้ามจีบลูกเพิ่นว่าลูกเพิ่นยังเด็กน้อยอยู่
จากว่านี้เลยน้องมาถึงเมื่อแล้ว น้ำก็บ่อาบว่าสิกูเมื่อแล้วก็กินก็บ่กินว่า
แต่ว่าผู้นี้น่ะจีบได้
ห้าม
ผู้นั้นน่ะห้ามแตะ
ยังเกาะ ห้าม ห้ามมีผู้บ่าว
อยู่ไปอยู่น้ำพวกนี่มันพวกของน้ำไปเด้อ
ห้ามมีผู้บ่าวยังเด็กน้อยอยู่
ยังเด็กน้อยอยู่
แม่นความเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังน้อยแม่เพิ่นก็เป็นห่วงธรรมดา
นี่ยาว เนาะ เพิ่นตามใจเด้อว่าอาบก็อาบอาบก็อาบไปผู้บ่าวแล้วก็ยา
ห่วงเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเพราะว่าลูกสาว คนแรกของเพิ่นเด้ผู้ที่สองยังน้อยอยู่เด้แต่ว่าเฮานี่แบบสบายๆเนาะพี่น้องคุยได้จีบได้หยอกได้เนาะทุกคนแต่ว่าสิเป็นแฟนกันอันนั้นค่อย
น่ะอยากนอนเลยใกล้สิอาบให้
เราไปใช่
พิจารณาทีหลัง
เบิ่งแน่
อาเบิ่งดีๆก่อนบ่
อยู่ในเรือน แดดเด้ นี่นี่แหละเนาะทุกคนรัฐเฮ็ดคลิปอันนี้เนาะมีสาระเนาะพี่น้องคลิปนี้นะเพราะว่าหยังเฮาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับว่าเออค่าดองแบบใดแบบใดแบบใดเนาะทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะพี่น้องอันนี้มันก็บ่เสมอไปเนาะอยู่ที่ว่าเฮาสิตกลงกันแบบระหว่างครอบพ่อแม่ของฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายเนาะพี่น้องคืออย่างอีแม่เว้านั่นก็ เอาง่ายๆคือถ้าเป็นอันข่าวก็จำลองเหตุการณ์ก่อน <laughs> แต่ว่าสิผิดอ่าสิเป็นแนวใดหรือว่าแนวใดนั่นน่ะก็ฮอดมื้อวันผูกค่อยว่ากันเนาะแต่ว่าเห็นว่าสลัดเฮ็ดคลิปอันนี้เดี๋ยวสิถามว่าสลัดสิกินดองหรือว่าสิแต่งงานแล้วบ่บ่นะพี่น้องเพราะว่าเห็นทุกคนถามมาหลายๆเราก็เลยอยากให้ความรู้กับพี่น้องเนาะว่าเป็นแบบใดแบบใดก็รายละเอียดคืออย่างอยู่ในคลิปแหละเพราะเขากินดองน่ะคันแม่นว่าอันสมมุติว่าคนไทยเขามากินดองน่ะเขามาแต่งเมียอยู่ลาวน่ะเขาแต่งน่ะเขาแต่งแต่รถบ่พอหรือว่าเฮ็ดใบทะเบียนสมรสมาหยังคักแน่
อืมเฮ็ดบัตรแต่งงานซะก่อน
เฮ็ดบัตรแต่งงานคักแน่บ่
อืม
แสดงว่ามันก็บ่แม่นถูกๆแล้วมันก็ใช้ค่าใช้จ่ายหลายเนาะ
อืม
ฮะ
อืม
แต่งคือคนลาวนี่แต่งบ่ได้นะแต่งรถนะ
บ่ได้ผิดกฎหมาย
เออเราต้องเฮ็ดอะไรจ้ะขออั่นใบแต่งงานมาจากอยู่ไทยบ่ซั้น
อืม
เฮ็ดอะ
บัตรแต่งงาน
มันบ่เคยมีไผมาแต่งบ่จักดอกเนาะ หรือว่าแนวใดอะพ่อเล่าให้ เอฟ ซี ฟังดูเพราะว่ามี
อ๋อบ่
พี่น้องฝั่งไทยเบิ่งหลายฮะ
ขอบัตรแต่งงานนำบ่อนเราไปเฮ็ดบัตรพาสปอร์ตหั้นเด้
เฮ็ดมันแพง
บัตรอยู่ประเทศนอกก็คือกันบ่พ่อ
อืมอืมไสก็คือกันเบิดทั่วโลกเขาเอาได้เบิดทั่วโลก
เอ ออยู่ไทย แต่งได้เบิดทั่วโลกแต่ว่าเราต้องเฮ็ดบัตรแต่งงานมา
ต้องเฮ็ดบัตรแต่งงาน
หากแต่ว่าเฮ็ดอันนี้น่ะเสียเงินแพงอยู่
เออ
โอ้ ห้าหกหมื่นพู้น
สี่ห้าหมื่น
ป้า
อยู่ประเทศนอกกับอยู่ไทยก็ส่ำกันนะเนาะคันนอกนอกจากประเทศลาวก็ส่ำกันนะพ่อเนาะเราว่าบ่แม่นดอกห้าหกหมื่นระดับแสนบาทเหยียบขึ้นไป
สุดที่จะหมดค่าดอง
อืม
เคยถามเขาแต่กี้นะถามเขาเฮ็ด
เขาที่ร่มเฮ็ดนี่เบิดเท่าใด
อันนั้นมันรุ่นเก่าแต่เฮิงแล้วเราเฮ็ด
กี่แล้ว
แต่กี้น่ะห้าหมื่นบ่
อืม
ซุมื้อน่ะโอ้ประมาณแสนกว่าบาทพู้นแหละ
แสนนี่แหละ
แสนหนึ่ง
เดินเรื่องหลายอย่าง
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดบัตรบัตรแสนหนึ่ง <laughs> การดองอีก
<laughs> แต่งค่าแดงค่าดองอีกซุมื้อแสนหนึ่งหมดสองสามแสนบาทบ่เอามันแล้วดอก
ดองเด็ก เพื่อสิมาฮอด
<laughs> เนี่ยแหละพี่น้องเพราะว่าอันมันบ่แม่นคนประเทศเดียวกันติถ้าเป็นคนประเทศเดียวกันมันก็บ่ยาก
ถ้าเอาต่างประเทศเราก็ได้เฮ็ดคือกัน
ฮะ
เออ
คันเราไปเอาต่างประเทศซุมเราก็ได้เฮ็ดคือกัน
เราก็เฮ็ดผู้หญิงก็เฮ็ดผู้ชายก็เฮ็ดบ่พ่อ
แม่นเฮ็ดบ่สองฝ่าย
อืม
เราก็ได้ไปเฮ็ดอยู่ประเทศเขาเขาก็ได้ไปเฮ็ดอยู่ประเทศเราแม่นบ่
เออ
อืม
ว่าประเทศเราก็แพงกันนั่นล่ะพ่อ
อืม
อ่าสรุปแล้วน่ะคันแม่นบ่ใบใบอันทะเบียนสมรสกับผู้หญิงก็เฮ็ดผู้ชายก็เฮ็ดคือกันเนาะพ่อ
แม่นเฮ็ดบ่สองคนเพราะว่ามันเป็นสองประเทศเด้เราก็ได้ไปเฮ็ดอยู่ประเทศเขาแล้วก็มาเฮ็ด
แล้วก็จะเปิดผ่ากลาง
เอ
อยู่ประเทศเรา
อ
ไม่เป็นยังค่ะ
ฮะ
มันก็มีสถานทูตเขาสิตรวจสอบ
เอาไปแผลการ์ตูน
สถานทูตเขาตรวจสอบนะ
ใส่หมวกเท่แต่ว่า ใส่หมวกเท่แท้
ไม่ใช่ ไปแล้ว
เออได้ความรู้เนาะทุกคนเพราะว่าอีพ่อ
เบิดเลยก่อน
เราได้ความรู้อยู่ดอก <laughs> ก็เลยถามเนาะทุกคนหายข้องใจเลย นี่แหละพี่น้อง ได้ทั้งเมียเนาะเสียทั้งเงินเสียทั้งเต้ยทั้งร้อง
เสียสองสิ่ง
ไผสิกล้าจีบสาวลาวบัดนี้ไผสิกล้าแต่งเมียอยู่ฝั่งลาว <laughs> คิดดีๆ
เอารถแห่มานำเด้อ
ฮะ
คันคันยาว
เอารถแห่รถแห่นะมันบ่ยากดอกครับส่ำนี้ย่างนำหลังมันก็เป็นรถแห่แล้ว
เด้นี่ แม่นำลังมันยากยากมันหลายๆคนอีก
ไอ้หยังพี่น้องบ้านเราน่ะซื้อน้ำกินเนาะทุกคนน้ำโรงงานบ่อกอนะเพิ่นสิมาส่งเวลามันเบิดแล้วสิมาส่งเราซื้อน้ำกินเราบ่ได้ซื้อเราบ่ได้กินน้ำกองของเรือนเรา
อะไรวะ สูงเหมือนสูง
เพิ่นเบิดแล้วเขาก็สิมาส่ง
มันคูณยากกระยามันดอกตรงนี้ห้องห้องนับ
เอ้าไอ้บอล <laughs> <laughs> เจ้าของเจ้าของบริษัทมาส่งเองบ่นี่นะ
บ่คือนะเจ้าของมาส่งเอง
นั่นแหละเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็มีสาระเนาะให้ความรู้บางคนก็แอบมักสาวลาวหรือว่ามักสาวลาวบ่แม่นแอบมักเนาะมักสาวลาวแล้วก็อยากไปขออยากไปสู่ขออยากไปแต่งนะแต่ว่าบ่รู้ขั้นตอนบ่รู้ว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดเนาะพี่น้องก็มาเบิ่งคลิปนี้ได้เนาะพี่น้องก็ได้ความรู้ก็สิบ่หลายแหน่เนาะพี่น้องแต่ก็นั่นแหละเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดข้องใจหยังก็คอมเมนต์มาถามได้ถ้าผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์ได้เนาะเพิ่มเติมได้เนาะทุกคนเพราะว่าอีพ่อเลาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะเลาก็สิอั่นมีความรู้แหน่ก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็ตามที่เพิ่นบอกกล่าวไว้แล้วเนาะทุกคนแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็บ่ถึงขนาดว่าหลักแสนดอกแต่ว่ารัฐเคยถามแต่ก่อนน่ะรัฐไปอั่นเฮ็ดอั่นอิหยังอยู่บ่อนเฮ็ดพาสปอร์ตรัฐเคยถามว่าถ้าแต่งงานน่ะเฮ็ดใบทะเบียนสมรสละเท่าใดเลาบอกว่าประมาณเจ็ดแปดหมื่นส่ำนี้แหละ รัฐก็เลยเดาเอาเนาะถ้าผิดถูกถ้าผิดหรือว่าบอกบ่ถูกก็กราบขออภัยหลายเนาะพี่น้องก็คอมเมนต์ให้เพิ่มเติมได้เนาะเพราะว่ารัฐเชื่อว่าพี่น้องคนลาวก็เบิ่งหลายเนาะคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาเว้าสู่รัฐฟังได้เนาะพี่น้องว่าถ้าจดใบทะเบียนสมรสหรือว่าเฮ็ดใบแต่งงานหยังแบบนี้เบิดเท่าใดเนาะแต่ว่าเรื่องที่เฮ็ดพาสปอร์ตน่ะอีพ่อว่าอยู่ไทยเราต้องไปเฮ็ดอยู่ไทยถ้าเป็นคนไทยถ้าเป็นคนประเทศนอกก็ต้องเฮ็ดอยู่ประเทศของเราเองหั้นนะจั่งข้ามมาลาวได้เนาะบ่แม่นว่ามาเฮ็ดอยู่ลาวอยู่ลาวเฮ็ดบ่ได้เด้อเพราะว่าเราบ่แม่นคนลาวหั้นนะเงินค่าดองเนาะพี่น้องเอาสรุปง่ายๆเขาเพิ่นเขาอ่าถ้าแบบเอิ้นแบบคือภาษาพ่อแม่เราก็เอิ้นว่าเงินค่าน้ำนมเนาะหรือว่าค่าตอบแทนที่พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะพี่น้องแต่งกันน้อยแต่งกันหลายส่ำใดมันก็บ่ได้สำคัญเนาะค่ะสำคัญอยู่ที่ว่าคนสองคนน่ะถ้าแต่งไปแล้วสิช่วยกันเฮ็ดกันสร้างช่วยกันหาบ่แบบนี้อะเนาะพี่น้องบ่ถ้าแบบว่าผู้หนึ่งหาผู้หนึ่งบ่เฮ็ดหยังเลยมันก็ไปกันบ่รอดเดะพี่น้องมันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนคือเก่าเนาะว่าช่วยกันสร้างช่วยกันหานั่นแหละเนาะทุกคนคืออย่างเขาว่าแหละหนักก็ช่วยกันหาบหยาบก็ช่วยกันดึงอะเนาะทุกคนการที่ว่าสิตกลงปลงใจแต่งงานกันมันก็อืมมันต้องใช้เวลาเบิ่งใจกันก่อนเนาะพี่น้องก็ค่อนข้างว่ายาวสำหรับรัฐเดะแต่ว่าคนอื่นเราบ่รู้เนาะเพราะว่าการที่เราเลือกคู่ชีวิตเลือกคนผิดนี่ก็อืมเพิ่นว่าเลือกผิดคิดจนตายบางทีก็แม่นเนาะพี่น้องแต่แบบว่าซุมื้อนี้บางทีแบบเลือกบ่ถูกก็เลิกกันบางทีก็เลิกกันบ่ได้ก็มีคือกันเนาะพี่น้องนั่นแหละเราถึงแบบว่าเบิ่งคนดีดีเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าคนจบ <laughs> เบิ่งจบดีบ่แม่นว่าเบิ่งคนดีดีเบิ่งจบดีเนาะพี่น้องก่อนที่เราคิดว่าสิใช้ชีวิตร่วมกันกับไผเนาะพี่น้องถ้าเลือกผิดก็อืมมาคิดทีหลังมันก็แก้ไขหยังบ่ได้เนาะทุกคนจั่งใดก็รัฐก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเนาะช่วงนี้ก็โควิดระบาดเนาะพี่น้องก็ระวังเนาะพี่น้องไปไสมาไสก็ใส่ผ้าอัดดังเนาะพี่น้องก็ใส่เจลล้างมือเนาะรัฐบ่ได้ไปไสเนาะช่วงนี้ก็เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดแต่แถวในบ้านเนาะพี่น้องเอาคลิปแบบทีละอย่างสองอย่างมาจับใส่กันน่ะเนาะพี่น้องก็เป็นคลิปแบบมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ดีใจเนาะที่พี่น้องก็ยังให้ความอ่าให้การติดตามและก็สนับสนุนคลิปรัฐด้วยดีเสมอมาเนาะพี่น้องสิเว้าผิดเว้าถูกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องใจบ่รู้ว่ามันไปไสเนาะพี่น้องสงสัยมันไปนำโควิดแล้วบัดนี้นะ <laughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้รัฐก็สิขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนผู้ใดมีความรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เนาะพี่น้องไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไปแล้วบ๊ายบายสั้นๆแต่ได้ใจความ